ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ แล้วเราก็มาท้าลองกันที่นี่ค่ะ มาดูกันเลย อุ้ย เกือบ โอ้ไปไกลเลย ใครมีความแค้นเชิญโอ้โห ไม่โดนอ่ะ โอ้ คิดว่าเป็นกระป๋อมแล้วเนี่ย ว้าว ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ภูมิปัญญานะคะ ยิงหนังกระติกท้าลอง ก็จะให้ลุงแจ้นะคะ เจ้าของร้านปั้นแต่งที่ยิงหนังสติ๊กอะค่ะ บอกว่าที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะลุงแจ้บอกเลย ค่ะ
คือยังไง กิจกรรม
ค่ะ
ที่ในตลาด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตลาดนี้
คือจริงๆแล้วมันตลาดนี้เปิด8 โมงเช้าก็คือจะพร้อมกันหมดทุกร้าน
ค่ะ
นะมันเป็นกฎบังคับของที่นี่
ค่ะ
นะครับ เป็นตลาดเช้าเสาร์อาทิตย์ นะครับกับนักขัตฤกษ์
ค่ะ
ที่ ควบกล้ำอย่างเช่นศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์หรือนักขัตฤกษ์ใหญ่ๆเช่นอยู่กลางอาทิตย์นะก็เปิด วันแรงงานวันเฉลิมซึ่งไม่ต่อเนื่องกันไม่เกี่ยวกับศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นช่วง วันพุธ วันพฤหัสหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่านักขัตฤกษ์ต่อเนื่องจะเปิดหมด อย่างเช่นวันหยุดชดเชยจันทร์อังคารพุธนะหรือไม่ใช่จันทร์อังคารพุธคือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์ อันนี้คือ
ยาวๆ
อันนี้คือการเปิดของตลาดส่วนเรื่องกิจกรรมตรงนี้หลากหลายนะ ถ้าเกิดใครจะมาชิมอาหาร ก็คือ มาชิมตามอัธยาศัยแล้วแต่ปากคนเลยว่าชอบแบบไหนมีทุกอย่าง
คะลุงแจ้
กิจกรรมตรงนี้
มีอะไรบ้าง
หลักๆก็คือจะมาปั่นจักรยานกัน
ขี่จักรยานรอบ
ที่มาปั่นจักรยานเรามีสถานที่ในที่นี้เขาเปิดให้เช่ากันจักรยานกัน เรียกว่า อาจจะทุกมุมของตลาดเลยเขามีให้เช่าจักรยาน
มีหลายร้านใช่ไหมคะ
มีหลายจุด อย่างสมมุติเราเอารถใหญ่มาเรามาจอดตรงโรงจอดรถ มีโรงจอดรถที่นี่มีอยู่ประมาณ4ที่ แต่ละที่เขาก็มีจักรยานให้บริการเช่าเหมือนกัน นั่นคือตรงนั้น แล้วที่เขา เห็นในโซเชียลติดหูติดตากัน ที่นี่เขาจะเรียกว่าคนชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าสวนกลาง
ค่ะ
นะแต่ภาษาจริงๆ ชื่อสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ที่เขาไปโซเชียล มันเป็นพนักเขาจะถ่ายจะขอดูดาวลงมาเหมือนกับเรากำลังโพสต์อยู่ลักษณะนั้นอาจจะเคยเห็นนะเขาเรียกว่าคุ้มบางกระเจ้า แต่ชื่อจริงๆเต็มก็คือสวนศรีนครเขื่อนขันธ์
นครเขื่อนขันธ์ตรงนั้นกิจกรรมหลักๆเขาไปทำอะไรกันนะคะ
ปั่นจักรยานชม วิวเนาะ คือคนไม่รู้ เขาก็จะมาดูว่าอันนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคนที่เขารู้นะ เขาจะมาพักโฮมสเตย์แล้วเขาจะไปปั่นกันตอนเย็น5 โมง6 โมงโพเพ
โฮมสเตย์ให้พักด้วย
นั่นคือกิจกรรม
ก็มีพายเรือด้วยไหมคะตอนนี้
พายเรือตอนนี้ยังรับปากไม่แน่ใจว่า คือในตลาดเนี่ย เคยมีพายเรือแต่ตอนนี้ สถานที่ไม่ค่อยอำนวยบวกกับว่าเขาทำเขื่อนทำอะไรแล้วเขาก็เลยหยุดไป นะครับ
โอเคขอบคุณนะ
ดูสุดแล้วเก่งไง ให้มันสุด จะได้แน่นๆ
วันเสาร์เป็นวันสบายสบาย
เนี่ยอย่างเงี้ยหนู
สบายสบายก็เยอะอยู่นะคะ
ไปสุด
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวนะคะ ท้าลองยิงหนังสติ๊กลูกละบาท
เราปกติก็จะเล็งกันครับพี่ เฮ้ยโดนนี่หว่า
ยิงกระป๋อม
อ้าวนี่มาให้ลุงสองตะกร้า
ได้
เจ้าเดียวกันเนาะ ไม้เท่าไหร่นะคะตอนนี้20เอาแบบเปรี้ยวๆอะค่ะ
เปรี้ยวถ้าเปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวคู่เลย25เปรี้ยวหมูล้วน25
เอา100ค่ะ เอา100
เอาเปรี้ยว100
ค่ะ ไส้กรอกตลาดน้ำบางน้ำผึ้งขายดีมาก ไส้กรอกชัยกรค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมี2ร้านนะคะใช่ไหมคะในนี้มี2ร้านนะคะ อร่อยมีทั้งแบบเปรี้ยวและไม่เปรี้ยวค่ะ 20 บาท
เผ็ดก็มีเผ็ดก็มีค่ะ
แบบเผ็ดก็มี
แต่เผ็ดหมดแล้ววันนี้
ถ่ายป้าเขาด้วยก็ได้ ป้าเจ้าของร้านน่ารัก
มีเผ็ด
ไม่มีพริกดองขิงดอง
ค่ะ
<laughs> ตรงหัวมุมเนาะ เอาไปลงช่องค่ะ
ร้านที่
ร้านย่าบัตรร้านย่าบัตรไปก็ร้านย่าบัตร
ข้างสวนสวนกับห้องน้ำ
อ๋อใช่ใช่ข้างๆสวนที่มีที่ร้องเพลงเนี่ยเนาะเขาเรียกสวนอะไรนะคะ
สวนร้องเพลงนะครับ
สวนร้องเพลงเนาะง่ายดี น่ากินมาก
หอยนางรมเจอด้านในเลยค่ะ
ถ่ายได้เลยถ่ายได้เลยครับแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ
ค่ะ คนทอดบอกว่าถ่ายอาหารได้อย่าถ่ายคนทำเดี๋ยวจอแตก
ต้องครับ
น่ารักจริง
ต้องทำครับ
So when you stop paying so much attention,
เหนียวมีสามอย่างกรอบนุ่มเหลว แล้วหอยทอดก็มีหอยทอดกรอบนุ่ม หอยทอดจะมีสองอย่าง
ชุดหนึ่งเท่าไหร่คะ
40 50
40 50
หอยทอดนะ40 50ถ้าหอยนางรม60หอยนางรม60ครับ ถ้ามันมีหอยรวมด้วยนะคือหอยรวมด้วย จานละ80สามอย่างสองหอย80กรอบนุ่มเหมือนกัน
มากเลย อันนี้คือทำให้ลูกค้าใช่ไหม
ครับผม
Yeah, we can still have fun tonight. Oh, we can still have fun tonight.
ถ่ายเลย แล้วไปถ่ายตอนนี้ทีตอนใส่
โรยแล้วก็วางช้อน
ผมให้หมด มาเลย คือการเรียนหรืออะไร
น้ำแตงโมปั่นค่ะ แก้วเท่าไหร่นะคะพี่
ก็
35 บาท สดสด ว้าว
โอ้โหถ่ายละออกมา
ใส่ให้เต็มที่เลยจ้ะใส่ให้ล้นเลย
ลูกหมี สวัสดีค่ะ อันนี้กะเพราแดงต้นละ20เหรอคะ เอาต้น แบบงามๆให้หนูสักสองต้นนะคะ
ต้องให้โดนแดดด้วย
เขาชอบแดดใช่ไหมคะ มีกะเพรา ใบแมงลัก มีใบแมงลักด้วย
หมดแล้วค่ะ
นี่เขาจองไว้หมดแล้วคะ
ได้ค่ะ
นี่แมงลักนี่หัวละพาจ้านะ มองมาจะเป็นตักมันจะค่ะ
หัวละพาหมด มีน้ำหยดนึงก็ไม่เหลือ ขอถ่ายรูปเลย
เดินจนขาล้าเลยค่ะ แล้วก็มานั่งพักที่เรือนไทยโบราณค่ะ ดูรอบๆสวยงามค่ะ มีที่ระบายสีด้วย กระต่ายน้อยน่ารัก ตรงไหนที่มีให้อาหารปลาคาร์ฟเฮ้ยกระต่ายน้อยน่ารัก ฮัลโหลยู ฮัลโหล rabbit น้อย เฮ้ยน่ารักเฮ้ยมันน้องเยอะแยะเลย เฮ้ยน่ารัก จับได้ไหมลูก อุ้ยทำไมเชื่องขนาดนั้นอ่ะ
กัดไหมอ่ะพี่หมี
ระวังมือด้วยนะลูก
ฮะ
ตอนนี้
เฮ้ยมาใกล้แม่ด้วย
ใช่ อ๋อมันนี่มันออกทางโน้น
เขาได้กินอาหารเขานึกว่ามีอาหารให้เขาเอาอาหารให้ เฮ้ยหนูน้อยหนูน้อยจ๋าฮัลโหล
ถ้าแม่มาแม่ต้องอยากเลี้ยงแม่
เฮ้ย
ทีมกลัว หนูกลัว เอ้า
ไปสิคะลูก
พี่หมีหนูขอให้ด้วยได้ไหม
ไปทางนี้
พ่อจับปากได้เลยเหรอ
You know, if we still walking and then if we carry our fish, it will die. That's why we leave it in the shop first, and then when we go back home, we can get it. You want your fish to die?
น่ารักน่ารักน่ารัก
You want your fish to be dead?
หนูเอาไปให้ตัวในกรงได้ไหมแล้วแต่
เอาไปแบ่งให้เขาได้กินทุกตัวลูก
มาเลย ทำไมตัวนี้อ้วนจัง มาเร็ว ตัวนี้อ้วนมาก เอาไปให้ตัว
กิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ น่ารักน่ารัก แครอท
พี่หมีหนูขอแครอทหน่อย
เชื่องเชื่อง
เฮ้ยแม่มัน
น่ารักเชียว
อิ่มแล้วเหรอ
เขาอิ่มแล้วล่ะ กินเยอะแล้ว
มานี่เร็ว มานี่มากระต่ายน้อย
อิ่มแล้วไม่สนแล้ว ลูกหมีคนนี้ได้เปรียบเพื่อน ดูดิคนนี้ ฉลาดสุด
กินไหมกินไหม
อุ้มสิคะลูก หนูอุ้มสิคะเขาให้อุ้มไหมได้
กินไหมกินไหมกินไหม กินไหมกินไหมกินไหมเอา ชั้นสองชั้นสามชั้น มันขึ้นไม่ได้อ่ะ มันสูงอ่ะยายป้อม
อืม
อุ้ยตัวสีขาวแม่ต้องชอบมากแน่เลยอ่ะ
อืม น่ารักดูยืนขอยืนขอ
มากระโดดขึ้นมาเร็ว กระโดดขึ้นมาเอาเร็ว
อิ่มแล้วจ้า
ยายป้อมดูสิ มันกินน่ะ กินให้หมดก่อนเร็ว
กระเป๋าหนูอะคะ ตรงนู้นมีแพะด้วย ไปดูไหมไป โอ้ ท้าลอง โอ้ อย่างแม่น เป็นที่พักผ่อนอิริยาบถค่ะ สนุกสนาน
นี่ไม่ใช่หมู
ว่างแล้วมานี่มานี่
อันนี้ไปยังไหน
สั่งลาลูก
ได้ฝากศาสนาไว้ให้คิดเป็นศาสนาธรรมโยมะคิดทองเมือง คนเสือหันสู้กับเสือราย ทางเข้าคุกจะสะอาดเกินคาดหมายทางเข้าวั ก็จะกลายเป็นป่าเสือ ทิ้งนำลิงสู่รอย
ว้าว ได้ด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ไปยิงกระป๋อมได้แล้วดิ
เมียหน่อย
<laughs> นี่เฮ้ย อย่างนี้ต้องกลัวเลยนะเนี่ย
ต่ำฝั่งห้าม เออ ปล่อย ปล่อยดิ เออ เห็นไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว
ไหนพี่จะให้ตายิงลูกไหน นับดูลูกที่เท่าไหร่
เดี๋ยวหนูไปเอาลูก
นั่นนี่นับซีใบไหน
ตาแม่นแม่นจริงวะเนี่ย เอา ใบที่สามนับจากขวา เอาลุงแจ้ดิ
หืม
ใบที่สามนับจากขวาพีน
ใบที่สามนับจากขวา
เอาเจ๋งจริงเปล่า เฮ้ย ได้ด้วยอ่ะ
ใบไหน
หวดวืดแล้วปะ
เออที่ไหน
ไม่โดนนะพีน
ขวาสุดเหรอขวาสุดเหรอ
โอ้จะตาโดนแล้ว
ซ้ายสุดแล้วไปซ้ายสุดเลยนะ
จ้า
ซ้ายสุด
ซ้ายสุด
ขอยัง
ผมเลย
เจ็บมือนั่นแหละดึงยาวๆกันนะโอ้ยเจ็บมือนะคุณนิดนึงนิดนึง
หายใจ
ที่ได้มาร่วมบุญกับทางวัดบางน้ำผึ้งนอกของเราในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญนะ
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวนะคะ ท้าลองยิงหนังสติ๊กลูกละบาท
โดนไหม
เราปกติก็จะเลยอกันครับพี่
ลุงจ้าได้มอบร้านปั้นแต่งให้ต้อมนะคะ ขอบคุณนะคะ
รวมไปเนาะ